สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องตาลนะคะ กับช่องที่ดินชะอำหัวหินนะคะวันนี้น้องตาลพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ อยู่2งาน6วานะคะ ขายในราคา1,030,000 บาทนะคะ ตรงนี้ที่น้องตาลยืนระหว่างเสาไฟกับเสาไฟนี้นะคะ เป็นถนนนะคะ กว้าง 8 เมตรนะคะ วิ่งเข้าไปสุดทางตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวน้องตาลจะพาไปดูที่ดินกันนะคะ ค่ะที่ดินตรงที่น้องตาลยืนตรงนี้นะคะ นี่ด้านหลังน้องตาลเลย ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบล บางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะเราไปดูทางอากาศกันเลยนะคะ ไปค่ะ ขอฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ห่างจากหาดชะอำประมาณ 8 กิโลนะคะ แล้วก็ตลาดชะอำก็ประมาณ 8 กิโลเหมือนกันนะคะ ถ้าไปเซเว่น CJ โลตัสโกเฟสนะคะ ก็ประมาณ 4 โลครึ่งนะคะ ประมาณนี้เลย วันนี้น้องตาลขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ติดต่อ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้น้องตาลขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องตาลด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องตาลนะคะ